เอาเอาเข้ามาครับ
บ้านบ้าน
เบอร์อะไรว่า
ค่ะ พี่หมอเจนะเป็นผอโรงพยาบาลเครือข่ายปฐมภูมิของโรงพยาบาลนครพิงค์
ศูนย์อะไร
ครับ
แล้วมาเจอสินค้าตัวเนี้ยก็มีการทดสอบ เพราะว่ามีผู้ป่วยมะเร็ง ในทางเดินอาหารกระเพาะและลำไส้ ตอนที่ไปเจอว่าเนี่ยก็คือมันเป็นระยะ stage สุดท้ายแล้ว คือเราสามารถที่จะทานอาหารอยู่ท้องแล้วอะทานเข้าไปนี่ก็ออกมาเป็นน้ำแบบปั่นระยะสุดท้ายก็ออกมาเป็นแบบนั้น แล้วพอมาทดลองกับ PHYTO TELO eight EDEN ของเรานี้นะคะ ก็ อาการท่าน ดีขึ้นตามลำดับ อันนี้เป็นวิทยาศาสตร์เลยสามารถวัดผลจากแลบ เป็นเชิงประจักษ์เลย เพราะว่าท่านเป็นมะเร็งทางเดินอาหาร แล้วกระจายไปที่ตับ มีที่ตับสามก้อน แล้วขึ้นสมอง ตอนแรกเห็นเป็นสามก้อน แต่แท้ที่จริงเป็นห้าก้อน นะ ถ้าเป็นมะเร็งแล้วจะไม่มีใครรอด แต่เมื่อท่านได้ ฉัน ไฟโตของอันวิเศษของเรานะเอเดนเอเดนวันเดอร์แลนด์แดนมหัศจรรย์เนี่ย ผลปรากฏว่าค่าของตับที่เกือบ สี่ร้อยน่ะลดลงทุกสัปดาห์เพราะมันต้องมีการตรวจแบบทุกสัปดาห์เนาะก็ลดลงลดลง จนกระทั่งว่าเบาหวานก็มีขึ้นมาโดยอัตโนมัติ ค่าของเบาหวานนะก็เป็นปกติ ค่าแลบทุกตัวไม่ว่าจะเป็น T cell B cell ค่า อี เอฟ อาร์ ลดลงหมดเลยเนี่ยก็คือ อาหารมหัศจรรย์ของเรานี่แหละ แสดงว่าหนึ่งซองที่ท่านประธานจัดสรรมาเนี่ยว่าสามารถ ใช้ได้สิบระบบจบที่ซองเดียว นี่คือเรื่องจริง เพราะว่าทั้ง ทั้งผิวหนัง ทั้งเส้นเลือดขอดที่มันโป่งหลังจากที่ท่านป่วยมาแล้วน่ะ มีการถ่ายรูปไว้น่ะ ณ ปัจจุบันเส้นเลือดขอดที่ขาโป่งเป็นเป็น เป็นเป็นรอยเป็นร่องที่มันโป่งพองไม่สวยนะ ตอนนี้ยุบลงหมดเลย ใช่แล้วค่าของมะเร็งน่ะเป็นปกติ หมอทำการ เอ็ม อาร์ ไอ ตรวจอะไรทุกอย่างว่ามะเร็งอยู่ในภาวะที่สงบ แล้วท่านก็สามารถฉันอาหารอะไรได้หมด ณ ตอนนี้มีรูปเชิงประจักษ์ ท่านก็เป็นคนที่รักการศึกษาเนาะท่านก็ไปไอ้มสท ไป อบรมท่านก็ไปแล้วก็กลับมาได้เนี่ยคือมหัศจรรย์เคสที่พิเศษที่สุดก็คือ
อายุเท่าไหร่คะ
อายุใกล้หกสิบแล้วค่ะ หายแล้ว ทานไปตั้งแต่เข้ามาเริ่มแล้วก็คือ อืม เยอะแล้วอะประมาณประมาณหนึ่ง dealer ก็น่าจะได้ เพราะว่าหนึ่งวันก็กินเช้าเย็น แล้วมาตอนหลังก็เช้ากลางวันเย็น ถ้ามีอาการบอกว่าทุกสี่ชั่วโมงท่านฉันได้เลยนะ แบบนี้ เพราะว่าท่านก็เป็น พระมหาผสดรแบบนี้เป็นพระ แต่ท่านมีตำแหน่งทางโลกด้วย สามารถที่ว่าสอนลูกศิษย์ลูกหาไปเยอะมากแบบนี้นะคะ นี่แหละก็คือ
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ด็อกเตอร์
ใช่
ผมยังไม่จบเลยนะเมื่อกี้ไล่ยศเนี่ยครับ
แล้ว ที่เคสที่ มหัศจรรย์จริงกับเคสหนึ่งคือพี่สาว เขาเป็นคนทานเจ